สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคืนที่ ห้า แล้วนะครับ ของเกม Five Nights at Freddys ภาค สี่ ครับ ก็คืนที่ ห้า เนี่ยจะแตกต่างจากคืนที่ หนึ่งถึงสี่ เลยนะครับ เพราะว่าจะมี Animatronic เหลืออยู่ตัวเดียวครับ ก็คือ Nightmare Fredbear ครับ ที่เหลือเนี่ยคืนที่ ห้า ไม่มากันครับ ก็มีหลายคนบอกว่าคืนที่ ห้า เนี่ย เวลาเปิดประตูอย่าเปิดไฟฉายนะครับ แต่กลยุทธ์ของลุงหนูจะเปิดไฟฉายครับ เพราะว่าเดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า ลุงหนูจะใช้วิธีอะไรยังไงถึงจะผ่านคืนที่ ห้า นี้ได้ครับ แล้วก็คำเตือนนิดนึงครับ บางช่วงของคลิปนี้อาจจะมีจัมป์สแกร์นะครับ ก็ก็ระวังเตรียมเตรียมรับมือกับจัมป์สแกร์ของคลิปนี้ครับ เอาละครับ ลุงหนูพูดมาเยอะแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สู้ ลุย ลุย ครับ มาเริ่มกันเลยครับกับคืนที่ ห้า ครับ คืนที่ ห้า มาแล้ว โอเค ปกติเราจะเช็คประตูนู้นประตูนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราฟังเสียง Nightmare Fredbear อย่างเดียวครับ ไปไปทางซ้ายแล้ว ไปทางไหนเนี่ย อยู่ทางขวาไหมอยู่ อ่า ปิดประตูด่วน วิ่งไปประตูซ้ายแล้ว กลับมาประตูขวาอีกแล้ว แนะนำให้ใส่หูฟังนะครับ เพราะว่าเนี่ยมามาแล้ว อ่ะวิ่งไปทางซ้ายแล้วครับ จะได้ยินเสียงชัดมากเลยครับ รอนิดนึง แล้วค่อยเปิดไฟฉายโอเค อยู่จริง ไปประตูขวาไหม น่าจะอยู่ประตูขวารอสักสามวิครับ น่าอยู่จริงๆ ถ้าหัวเราะเนี่ย ถ้าหัวเราะมีหัวเราะจริงกับหัวเราะเฟคครับ ถ้าเวลาหัวเราะเราต้องรีบมาเช็คที่เตียงกับตู้เสื้อผ้าครับ ลุงหนูเช็คช้าไป เอาใหม่ เอาใหม่ อืม ลุงหนูกดช้าไปครับ ฟังดีๆ ฟังด้วยกันครับ วิ่งมาทางซ้ายใช่ไหมอ่ะ กลับมาทางขวา ถ้าไม่แน่ใจ วิ่งมาทางขวานะ อ่ะอยู่ทางขวา อยู่ทางขวาเนี่ยครับแน่ๆ อ่ะมาทางซ้ายอีกแล้ว มาทางขวา มาทางซ้าย มาทางขวา หนึ่ง อยู่แน่นอน นั่นไงรีบปิดประตูครับ ไปยัง ไปทางซ้ายแล้ว อ่ะกลับมาทางขวา รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง อ้าว รีบออกไปทางซ้ายอีกแล้ว ซ้ายซ้ายซ้ายรอแป๊บหนึ่งครับ อ้าวหัวเราะนี่รีบเช็คเตียงเตียงด่วน กับตู้เสื้อผ้าเตียงอยู่ไหม นั่นไง ไปยังโอเคไปละ อ่ะวิ่งประตูมาประตูขวาแล้วครับตีหนึ่งแล้วตีหนึ่งแล้ว อยู่ประตูขวาแน่นอนนั่นไง ไปยัง มาทางซ้าย ยังอยู่นะน่าจะยังอยู่รอแป๊บหนึ่งครับ อยู่แน่นอนนั่นไง วิ่งมาทางขวา วิ่งมาทางขวา ไปทางซ้ายไหม รอแป๊บนึงครับ อยู่แน่นอน อืม รอแป๊บหนึ่ง วิ่งมาทางขวา อยู่ไหมรอแป๊บนะครับ อยู่แน่นอนอ้าวเอาวิ่งหนีกลับไปทางซ้ายแล้ว หัวล้อนี่รีบ เตียงด่วนโอเค วิ่งมาทางขวาแล้ว เอาไปทางซ้าย รอแป๊บนะครับรอแป๊บหนึ่ง อ่าโอเค วิ่งมาทางขวาอีกแล้ว อยู่ไหม โอเค วิ่งมาทางซ้าย นะวิ่งกลับมาทางขวาอีก โอเค ไปทางซ้ายจะกลับมาทางขวาอีกไหม ไม่กลับรอแป๊บนะครับ อืมตีสามแล้วตีสามแล้ว วิ่งมาประตูขวา อยู่แน่นอน อ้าวหัวเราะ รีบกลับมาเช็คตู้เสื้อผ้ากับเตียงด่วน โอ้อยู่บนเตียงโอเคไป วิ่งไปทางซ้ายแล้ว อ้าวมาทางขวา อ้าวออกไปทางซ้ายแล้ว ยังอยู่ไหมทางซ้าย อ่าอยู่ อ่าหัวเราะแล้วมาเช็คในห้องเราด่วน ตัวเสื้อผ้าไม่มีอยู่บนเตียงแน่นอน เอาเฮ้ยแล้วไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้เมื่อกี้เราโดนหัวเราะหลอก วิ่งไปทางซ้าย เอากลับมาทางขวาอีกแล้วโอ้เมื่อกี้เกือบไปครับโดนหลอก เพราะเวลาหัวเราะเนี่ยมีหัวเราะจริงกับหัวเราะหลอกครับ อยู่ทางขวา โอ้ยหัวเราะอีกแล้ว โอ้ยหัวเราะอีกแล้วโอ้อยู่ตรงไหนเนี่ย โอเค มาทางขวาตีสี่แล้วเอาไปทางซ้ายตีสี่แล้วครับท่านผู้ชม อ่า มาทางขวา อ้าวดีนะไม่ต้องรีบกด อ่ามาทางขวาอีกแล้ววิ่งไปวิ่งมาเนี่ย วิ่งมาทางซ้าย อ่ะอยู่ทางขวากลับมาที่เดิมหลอกล่อเราเนาะ ถ้ายังไม่มีเสียงหัวเราะยังไม่ต้องเช็คเตียงกับตู้นะครับ ตีห้าแล้วท่านผู้ชม อยู่ไหนเมื่อกี้ โอเค มาทางขวา อ้าวกลับไปทางซ้าย ตีห้าแล้วตีห้าแล้ว อยู่ไหมโอเค มาทางขวาแล้ว ตีห้าแล้วไปทางซ้าย อยู่แน่นอน โอเค มาทางขวาครับ เอากลับไปทางซ้ายดีนะเราไม่รีบเปิดไฟฉาย อยู่ เอา โอ้ยหัวเราะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตีห้าตีห้าแล้ว ดูเหมือนจะ ยากแต่จริงๆง่ายง่ายกว่าคืนที่สี่เยอะเลยครับสำหรับคืนที่ห้านะครับ เพราะว่า เอ่อจะวิ่ง ถ้าหูฟังดีๆเนี่ยจะได้ยินเลยครับว่า เขาวิ่งมาซ้ายหรือทางขวานะครับ แล้วก็ดูกลยุทธ์ที่ลุงหนูเล่นครับแต่ก็จะมีที่โดนหลอกก็คือเวลาหัวเราะเนี่ยหัวเราะจริงหรือหัวเราะหลอก เพราะว่าถ้าหัวเราะหลอกเนี่ย เอ่อเขายังอยู่ที่ประตูไม่ได้เข้ามาอยู่ในห้องเราก็อาจจะทำให้เรา แพ้โดนงับหัวได้ครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ที่ติดตามลุ้นกันมาจนจบคลิปนี้เลยครับ ถึงคืนที่ ห้า แล้ว แล้วก็สำหรับเกม Five Nights at Freddys ภาค สี่ น่าจะมีต่อครับก็คือ Nightmare Mode นะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ยังไงฝากแชร์ ฝากไลค์ แล้วก็ Subscribe ช่อง YouTube ของลุงหนูด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปอื่นๆของลุงหนูครับ แล้วก็คลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เย้ <laughs> บ๊ายบายครับ